ตอนนี้เราอยู่ที่ Royal Enfield นะครับ มา คันนี้จะเป็นฮิมาลายันนะครับ แต่คันที่ผมอยากมาดูเลย คันนี้นี่ เพิ่งเปิดตัวมาสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ Royal Enfield Meteor 350 นะครับ จะเป็นตัว 350 cc นะครับ 1 สูบ ราคานะครับ เปิดตัวที่เล็กนิดนึงนะครับ 150,000 บาทเอง Royal Enfield รถสูบเดียวรถ classic นะครับ อือหือโอ้ไฟหน้าสวยเว้ย ไฟหน้ามีความเป็นไฟกลม แล้วก็มีเหมือนเป็น LED เป็น LED เป็น Daylight นะครับ แล้วก็ ดูเครื่อง 1 สูบนะครับ 350 cc ไม่มี oil cooler นะครับ เป็น air cool เลย สังเกตว่าจะมีครีบเครื่องนะ เป็นครีบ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 เพื่อใช้ในการระบายความร้อนให้กับน้ำหลอดไอตัวน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ฝั่งคลัตช์แล้วก็ท่อ เดี๋ยวมาดูโช้คหน้าหน่อย โช้คหน้าก็เป็น telescopic ธรรมดานะครับ แล้วก็คาลิเปอร์เบรกจะอยู่ฝั่งขวากระจานดิสนะครับ เออมี ABS ด้วยแน่ มาดูด้านบนหน่อย มาดูด้านบน โอ้โห ไมล์นี่ล้ำเว้ย <laughs> ล้ำมาก ไม่คุ้นเลย ปกติ Royal Enfield เราจะเห็นเป็นไมล์ที่มันออกแนวแบบอนาล็อกเข็มแบบดูแบบ classic classic หน่อยนะครับ แต่อันนี้จากที่เห็นคือเรายังคงเห็นเข็มที่มันเป็นความเร็วอยู่ด้านนอกนะครับ มีทั้งกิโล per hour แล้วก็ไมล์ per hour เลย แล้วก็ตรงกลางนี่จะเป็นดิจิตอลแล้ว แล้วมีลูกเล็กๆลูกเล็ก ๆ ด้านขวานี่ด้วย แม่ดูล้ำสมัยเลย ล้ำสมัยเลยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าโมเดล classic เลยดีกว่า โช้คก็จะเป็นโช้ควางอยู่ซ้ายขวานะครับ โช้คหลัง โช้คสปริง coil spring วางอยู่ซ้ายขวา คันนี้ที่ผมเห็นก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ ตัวล้อซี่หรือมีหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆมา เรามาเดินดูกันหน่อย เครื่องยนต์นะครับ 349 ซีซี แรงม้าทั้งหมด 20.2 แรงม้านะครับ ที่ 6,150 รอบ ถังน้ำมัน 15 ลิตรนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ มี 5 เกียร์ โอ้ ดูที่โลโก้ เป็นโลโก้นูนนะครับ เอ้ย ผมว่างานประกอบโอเคเลยนะ ดูดีเลยอะและที่สำคัญราคาแค่ 150,000 บาทเอง โอ้ มีขาตั้งคู่ด้วย มีขาตั้งคู่ด้วยนะครับ มีขาตั้งคู่ด้วย มาดูในส่วนไฟท้ายหน่อย ไฟท้ายจะเป็นลูกกลมๆนะครับ ไฟท้ายจะเป็นลูกกลมๆอยู่ตำแหน่งนี้ โอ้โห ทำเป็นเล่นใหม่ ตัวเสื้อนี่แอบสวยเหมือนกันนะ ปกติเราจะเห็นเป็นงานที่เขาเป็นงานปัดเงานะครับแต่นี้เขาจะงานเป็นยิงทรายด้านนะครับยิงทรายสีดำด้าน ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งจานไฟแล้วก็ ฝั่งขวานี่แหละฝั่งคลัชนี่นะครับ ถือว่า ดูดีนะดูดีอยู่เดี๋ยวเราไปดูสีอื่นก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สีอื่นนะครับ เมื่อกี้เราเห็นเป็นสีเหลืองไปละ นี่พอมาดูด้านบนนี่ก็จะเป็นสีออกแนว ดำดำด้านนะครับดำไปหมดเลย แต่ท่อเนี่ยจะเปลี่ยนกันก็คือถ้าในตัวสีเหลืองเนี่ย เรามาดูสีเหลืองนี่นะครับสังเกตว่าตัวสีเหลืองจะเป็นท่อสีดำนะครับ แต่อันนี้จะในตัวรถสีดำเดี๋ยวผมจูนกล้องหน่อยตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ในตัวรถสีดำท่อจะเป็นโครเมียมนะครับ Meteor 350แต่เสื้อยังคงเป็นเสื้อยิงทรายดำเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวถังก็จะเป็นตัว ถังสีดำด้านนะครับจะต่างกันโลโก้อันนั้นจะเขียน Royal Enfield เป็นตัวอักษรนะครับแต่อันนี้จะเหมือนมีปีกโครเมียมมีอะไรด้วย ในตัวของ สีดำด้านตัวนี้นะครับ มาดูนี่นะอ้าวมีสีฟ้าด้วย อันนี้จะออกแนวแบบ มีชิลมีอะไรทรงแบบมีเบาะด้านหลังนะครับออกแนวเป็น classic cruiser ไปเลย แต่ผมชอบไฟนี่นะไฟวงแหวน daylight นะครับดูล้ำมาก แต่มองด้านข้างยังคงความ classic อยู่นะครับสำหรับตัวเจ้าตัว Royal Enfield Meteor มาดูสีแดงนะครับ นี่สีแดงโอ้ย ว่าสีแดงก็สวยนะ แต่ผมแอบชอบโลโก้นูนที่มันเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยโลโก้นูนที่แบบเขียน Royal Enfield แล้วเนี่ยมองดีๆมันจะเป็นโลโก้นูนเลยนะครับ นี่โลโก้นูน Meteor 350 สวยๆอ่ะ อารมณ์จะคล้ายๆผมว่าจะมีกลิ่นอายความเป็น Bullet คล้ายๆกับ Bullet นะ ถ้ามาดูในตัว classic จ๋านะ classic จะเป็นอารมณ์นี้ แต่นี้จะเป็น classic ตัวพิเศษนะครับที่เป็นเฟรมสีแดง ตอนนั้นที่ผมไปโมโตฮิมาลายันที่อินเดียนะครับโอ้โห รุ่นเนี้ยขี่แข่งกับผมเนี่ย ผมขี่นี่นะ ฮิมาลายันนะครับ แต่ คนพื้นที่หรือคนที่เขาไปเช่ารถกันเนี่ยเขาขี่อันเนี้ยพวกตัว Bullet พวกตัว classic กันนะครับแม่ขี่ขึ้นไปกับผม ยอมรับจริงในความทนนะครับถึกและทนมาก นี่จะเป็น feel นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว classic 500นะครับ classic 500แต่ผมว่าตัวที่ น่าสนใจเลยคือตัวนี้แหละตัว Meteor 350นะครับที่ ราคาแสนกลางเท่านั้น แสนกลางเท่านั้นนะครับ เนี่ยถ้าเป็นสีเหลือง สีเหลืองสีแดงเนี่ยผมอ่านราคาให้นะป้ายมันเล็กนิดนึงเดี๋ยวพยายามจะซูมเผื่อจะเห็นกันนะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองสีแดงจะ150,000นะครับ Stellar Red Stellar Blue นี่จะเป็นสียังไงเอ่ย แพงขึ้นมาอีก 5,000 บาทนะครับ แล้วก็ Supernova Blue Supernova Brown ก็จะแพงขึ้นมาอีก 9,500 บาท เป็น 159,500 บาทนะครับ ราคาประมาณนี้แพงสุดคือ 106,500 นะครับ แต่สีเริ่มต้นอยู่ที่150,000 บาทเท่านั้นแม่เจ้า ราคาน่าสนใจเลยทีเดียว แล้วก็มาดู Continental นะครับ อันนี้ก็ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น Interceptor Interceptor นะครับ Interceptor โอ้ ถังโครเมียมนี่สวยนะ Interceptor นะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ของ Royal Enfield แต่ตัวนี้แหละเป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเลย Meteor 350 นะครับ ไป ผมเดินวนหมดบูธละไปเราไปดูบูธอื่นกันต่อดีกว่าไป